สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นการสู้รบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนในวันที่ 963 แล้วนะครับโดยล่าสุดกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้รายงานว่าเกิดเพลิงไหม้ที่ฐานทัพอากาศ Orenburg ประเทศรัสเซียในวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่แบบTu-134 ของกองทัพอากาศรัสเซียนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยภาพที่เราได้เห็นเราจะพบว่าเกิดเพลิงไหม้อย่างหนักบริเวณส่วนหัวของเครื่องบินซึ่งเป็นระบบนำทางไฟได้ลุกลามไปยังห้องนักบินทำให้ตัวเครื่องนั้นน่าจะได้รับความเสียหายทั้งลำครับก่อนหน้านี้กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียเครื่องบินรบแบบซู-34 เครื่องบินฝึกโดยเฉพาะเครื่องบินฝึกมีรายงานว่าพวกมันตกลงมาเองเนื่องจากว่าขาดการซ่อมบำรุงและขาดแคลนอะไรบางอย่างที่ต้องนำเข้าจากยุโรปและนอกจากนี้เรายังพบว่ากองทัพรัสเซียยังได้สูญเสียเฮลิคอปเตอร์ขนส่งแบบ Mi-8 ไปอีกด้วยซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้สูญเสียอากาศยานจำนวนมากถึง 4 ลำในช่วงระยะเวลาภายใน 7 วันเท่านั้นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้างซึ่งการรบกันในเมืองโปคอฟณเวลานี้ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับหลังจากที่กองทัพยูเครนสามารถหยุดการรุกของกองทัพรัสเซียลงได้ในวันที่ 12 หลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าในพื้นที่แห่งนี้ส่วนการรบกันทางตอนใต้ของเมืองโปคอฟดูเหมือนว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะมีความคืบหน้าเล็กน้อยเป้าหมายของพวกเขาก็คือต้องการปิดปากถุงกองทัพยูเครนให้ได้ซึ่งในจุดนี้ยูเครนเองก็ต้องระวังนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพวกเขาก็เคยเสียพื้นที่ลักษณะนี้มาแล้วอย่างไรก็ตามยูเครนเองก็ยังคงพยายามรักษาพื้นที่อย่างนี้เอาไว้ต่อไปครับส่วนการรบกันในพื้นที่ของโตเลสก็พบว่าทหารยูเครนได้ทำการต่อสู้กับทหารรัสเซียแบบตึกต่อตึกแล้วในจุดนี้คาดว่าการสู้รบกันก็จะยังคงดุเดือดต่อไปครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองชาชีพย่ากันต่อครับในจุดนี้กองทัพรัสเซียไม่สามารถบุกยูเครนเข้ากองทัพรัสเซียจึงเลือกที่จะบุกไปทางด้านข้างแทนหลังจากนั้นก็คาดว่ากองทัพรัสเซียน่าที่จะทำการตีโอบทหารยูเครนในภายหลังครับการสู้รบกันในจุดนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปและก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อสู้กับกองทัพรัสเซียให้ได้ส่วนในปัจจุบันนี้เราพบว่าทหารยูเครนยังคงได้ใช้งานโดรนตรวจการคอยปรับทิศทางปืนใหญ่เข้ายิงโจมตีรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียที่บุกเข้าหาแนวตั้งรับของยูเครนอย่างได้ผลพร้อมทั้งพวกเขาก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV เข้าทำลายกำลังรุกของกองทัพรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูผลงานทหารยูเครนในแนวรบทางฝั่งเคอร์ซอนกันบ้าง ในจุดนี้ตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียต้องถอยข้ามแม่น้ำไป พวกเขาก็ไม่สามารถข้ามกลับมาโจมตียูเครนได้เลยนะครับ กองทัพรัสเซียนั้นได้อาศัยอาวุธระยะไกลจำพวกระบบจรวดหลายลำกล้อง แล้วก็ปืนใหญ่สนาม ปืนใหญ่อัตราจร คอยยิงก่อกวนยูเครนอยู่ตลอดเวลา และในครั้งนี้โดรนตรวจการของยูเครนก็สามารถตรวจพบพวกมันได้ หลังจากนั้นยูเครนจึงได้ส่งพิกัดดังกล่าวไปให้กับระบบจรวดไหลลำกล้องความคล่องตัวสูง อย่างเจ้า M142 ไฮมา ยิงโจมตีและสามารถทำลายมันลงได้อย่างแม่นยำเลยครับ ส่วนภาพเหตุการณ์ต่อมานะครับคุณผู้ชม มันก็เกิดขึ้นที่แนวรบด้านทิศตะวันออกของยูเครน ซึ่งทหารยูเครนก็ได้โจมตีรถรบทหารราบของกองทัพรัสเซีย จนรถคันดังกล่าวเสียการควบคุม บางท่านถึงกับแซวว่าทหารรัสเซียกำลังฝึกทำโดนัทอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ ในท้ายที่สุดยูเครนก็ได้ส่งโดรนแบบ FPV เข้ามาเก็บงาน จนทำให้รถรบทหารราบคันนี้ถูกทำลายไปครับ และผลงานชิ้นต่อมาของยูเครน พวกเขาก็สามารถตรวจพบรถถังของกองทัพรัสเซีย ที่จะเข้ามาเล่นงานแนวตั้งรับของยูเครนนะครับ หลังจากนั้นทหารของยูเครนจึงได้ใช้จรวดต่อต้านรถถังแบบเจวาริน เข้ายิงทำลายพวกมันอย่างแม่นยำ ผลจากการโจมตีเราพบว่ารถถังของกองทัพรัสเซียคันนี้ ถูกทำลายในการยิงจากนัดแรกเลยครับ และนี่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าอาวุธของทางสหรัฐอเมริกายังคงน่าเชื่อถือได้อยู่เสมอครับ ต่อมาต้องบอกว่าสนามรบสมัยใหม่นี้มันน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชม ทีมโดรนนั้นถือว่ามีความอันตรายเป็นอย่างมาก การมาของโดรนแบบ FPV 1 ทีมจะมากันประมาณ 4-5 ลำ มีโดรนขนาดใหญ่คอยสังเกตการณ์และบอกตำแหน่งของศัตรู เพื่อให้กลุ่มโดรน FPV เข้าทำลายเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีโดรนแบบเกษตร หรือว่าโดรนแบบแวมไพร์ที่สามารถบรรทุกลูกปืนคอ เอาไว้หย่อนใส่ฐานราบฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย และล่าสุดนั้นยูเครนก็มีโดรนมังกรไฟที่มีอาวุธเป็นเทอร์ไมต์ตัวนี้ถือว่าอันตรายมาก พวกมันสามารถพ่นไฟใส่ฐานที่อยู่ด้านล่างได้ และเมื่อฐานของรัสเซียเข้าสู่โซนสังหาร กว่าที่พวกเขาจะรู้ตัว มันก็ยากแล้วที่พวกเขาจะสามารถรอดออกจากพื้นที่ไปได้ ซึ่งเหตุการณ์ในภาพดังกล่าวแอดมินก็ไม่สามารถลงได้นะครับ แต่ว่าทหารหน่วยนี้พวกเขาไม่รอดยกทีมเลยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 15 ตุลาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,210 นาย ยานเกราะ 44 คัน รถขนส่งทางการทหาร 32 คัน รถถัง 13 คัน ปืนใหญ่สนาม 9 กระบอก โดรน 10 ลำ และ cruise missile อีกจำนวน 1 ลูกครับ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้กองทัพรัสเซียพยายามที่จะโหมบุกยูเครนในหลายพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ไหนที่กองทัพรัสเซียไม่สามารถรุกเข้าไปได้ พวกเขาก็จะใช้วิธีการทิ้งระเบิดเข้าใส่ตึกอาคารบ้านเรือน จนในปัจจุบันนี้อาคารบ้านเรือนของประชาชนชาวยูเครน ในบริเวณพื้นที่ของสงคราม หรือว่าในเมืองสำคัญสำคัญ ก็แทบที่จะเรียกได้ว่ามันกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานโดรน intercept ของยูเครนกันต่อนะครับ ซึ่งในจุดนี้ถือว่ายูเครนสามารถทำได้ดีมาก การที่ยูเครนสามารถล่าโดรนตรวจการของกองทัพรัสเซียได้ ก็จะทำให้พวกเขาลดอันตรายจากขีปนาวุธแบบอิสกันเดอร์เอ็มของกองทัพรัสเซียลงได้ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแก้ทางเลย ซึ่งเมื่อก่อนกองทัพรัสเซียพวกเขาก็มักจะปล่อยโดรนตรวจการออกมาทีละหลายๆลำ พยายามมองหาเป้าหมายที่สำคัญในยูเครน และเมื่อพวกมันพบแล้วก็จะส่งพิกัดดังกล่าวไปให้เจ้าอิสกันเดอร์เอ็มซึ่งมีระยะยิงมากถึง 500 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้โดรนของยูเครนก็ได้รับการพัฒนาไปมากแล้ว ล่าสุดก็พบว่าโดรน intercept ของยูเครนสามารถทำลายเฮลิคอปเตอร์ขนส่งแบบ Mi-8 ของกองทัพรัสเซียได้อีกด้วยครับ โดยกองทัพยูเครนก็พยายามที่จะพัฒนาโดรนออกมาหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโดรนทางอากาศหรือว่าโดรนภาคพื้นดิน ส่วนโดรนชนิดนี้ก็สามารถนะครับวางกับดักระเบิดได้ ขนส่งเสบียงได้ และสามารถติดตั้งปืนกล เอาไว้โจมตีฐานของรัสเซียได้อีกด้วยครับ นับว่าเป็นการพึ่งพาตัวเองที่น่านับถือของกองทัพยูเครนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ